เลย นี่อ่ะเสียบให้ถูก สวิตช์ไฟผ่าสวิตช์ไฟผ่าหมาด อ่ะเดี๋ยวลองเปิดกุญแจดูสิ อ่ะเลี้ยวไปทางนู้น อ่ะมาทางนี้ อ่ะลองปึ๊ด
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ได้อยู่แล้ว
ได้ไหม
ได้อยู่
ได้เนาะ
ใส่รีเลย์มันน่าจะได้
นายใส่รีเลย์หรือยัง
ใส่รีเลย์
ต้องใส่รีเลย์ตัวหนึ่งเด้อ อะไรจะอยู่กับคน ของเดิมๆมาไม่มีไม่ชอบเนาะ หมุนก็กดแล้วหมุน ใส่เลย นายเปิดไฟไว้เด้อ เสียบเลย โอ้ไฟ แสงสี
ร้อนอ้าวเนาะ
ร้อนอ้าวเหมือนฝนจะตกเปีย
เข้าลมหมดแล้ว
แบบไหนเอาเลย อันนี้เร็ว
แบบนี้
เฮ้ ไป